ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับกราฟเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ให้โซนไว้นะครับอ่าตรงนี้ที่มัน sideway แล้วก็โซนสีเขียวนี้ถ้ามันเบรกลงไปได้นะครับ ให้เรา follow sell นะครับ แต่ว่าเขามีการ false break นะฮะหนึ่งรอบ แล้วก็ไปเบรกด้านบนต่อนะครับอ่าตอนเบรกด้านบนเนี่ยเขาก็ break high นี้ขึ้นไปนะที่เขามีการทิ้งไส้อยู่ด้วยนะครับ high นี้ อ่า false break ตรงเนี้ยผมก็โดน stop loss ไปนะครับอ่าโดน stop loss แต่ว่าเขาเบรกด้านบน ผมก็มีการเข้า buy เพิ่มนะครับ จังหวะย่อ พอย่อลงมาแล้วเราก็เข้าออเดอร์ buy ต่อไปนะครับอ่าโซนตรงนี้นะครับที่ผมตีกรอบเนี่ยผมอัปเดตที่กลุ่ม ไลน์ นะครับ ส่งเข้าไปตอนเช้าเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ากราฟมีการเบรกอ่าเส้นปะนี้ได้นะครับ เราก็ follow นะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ผมส่งไปตอนอ่าแปดโมงนะครับ บอกว่ารอการเบรกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมผมส่งไปหลังจากที่เขามีการแทงไส้ด้านบนไปแล้วนะครับ ตามนี้ แล้วพอหลังจากผมส่งแล้วนะครับ กราฟวิ่งจริงๆเนี่ยตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนทุ่มกว่าๆแล้ว ผมส่งแต่แปดโมงนะฮะรอทั้งวัน แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยเขาก็มีการ breakout ไปนะครับ ผมเนี่ยเข้า buy แล้วก็ buy ไปสองไม้นะครับอ่าอันนี้เป็นออเดอร์ของผมนะครับ เห็นไหม breakout ขึ้นไปนะครับ ผมเข้าออเดอร์ตรง breakout หนึ่งรอบ แล้วก็เข้าออเดอร์จังหวะย่อหนึ่งรอบนะครับ แล้วกราฟก็ปรับตัวขึ้นไปตามแผน ก็มีคำถามนะครับว่าแล้วตรง false break ผมแพ้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกนะฮะว่ายังไงก็แพ้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมส่งอ่ะ false break ตรงเนี้ยหนึ่งรอบตรงแทงไส้เนี่ยผมก็มีอ่ามีวางออเดอร์ไปนะครับ แต่ว่าเขามาเกี่ยวจังหวะที่อ่ากราฟทุบลงนะครับ stop loss ผมอยู่ด้านล่างไงผมผมโดนรอบนึงแล้วแล้วก่อนที่ผมจะส่ง setup นะครับ ก็ตามนี้นะครับเห็นไหมผม buy รอบแรกนะครับ ก็โดนไป แล้วพอ sell อีกนะฮะเขาก็กวาดขึ้นนะครับ จริงๆอ่ะมันไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้หรอก ถ้าเราออกแค่ไม้เดียวนะครับ ก็คือไม้รอบ buy กับไม้รอบ sell นะครับ แต่เผอิญว่าเนี้ยผมวาง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สอง รอบนะครับ เห็นไหมอ่าวางสองไม้ไปก็เลยเสียเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็อ่าตรง sell หนึ่งหลอตเนี่ย ก็ stop loss ไกลไปหน่อยนะครับอ่าก็เสียเยอะไปไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียแล้วเราสามารถคุมควบคุมอารมณ์ได้อะยังไงอ่ะเดี๋ยวเราก็กลับมาเทรดบวกเหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหลังจากออเดอร์ผมติดลบสักครู่นี้นะครับ ผมก็ได้ปิดออเดอร์ทั้งหมดนะฮะพอร์ตก็กลับมาบวกนะครับอ่าเห็นไหม cover ได้นะฮะ cover ได้แล้วก็ผมยังถืออยู่นะครับ ตอนนี้ออเดอร์ที่ผมเทรดเมื่อวาน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เทรดไปตามแผนอย่างเดียวนะครับ ถึงเขาจะมีการ false break มากนะฮะจริงๆอ่ะเราเทรดอ่ะยังไงก็ต้องแพ้นะครับ แต่เราจะแพ้ยังไงให้เราไม่ล้างพอร์ตนะครับ ก็คือเราต้องมี stop loss นะฮะพอเราไม่ล้างพอร์ตเนี่ยเราไม่โดนลากเราสามารถแก้เกมได้ไวนะครับอ่าเราหาสามารถหา setup ใหม่เนี่ยเข้าเทรดใหม่อีกรอบ ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแบบโดนลากไปไกลแบบเนี้ยเสียเวลานะครับ แบบนั้น ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามาดูนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าแนวผมนะครับยังเหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะครับหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ ตีไว้นะฮะหนึ่งเส้นแล้วก็สองศูนย์ศูนย์หกนะครับ ตีไว้หนึ่งเส้นแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์สองเจ็ดนะครับอ่าผมวางเส้นไว้ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอ่าผมตีใหม่เนี่ยมันก็ยังใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่ายังใช้ได้โซนพวกนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาได้มีการเบรกขึ้นไปนะครับอ่าตรงนี้เห็นไหม false break เหมือนกัน หลายๆคนก็จะคิดว่าเขาจะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าเราต้องดูแท่งถัดไปด้วยว่าเขาปิดเหนือเส้นหรือเปล่านะครับแต่คราวนี้เขาไม่ได้ปิดเหนือเส้นแล้วมีแท่งอ่าแท่งเล็กนะฮะแท่งโดจิเนี่ยอยู่ที่แนวรับแนวต้านพอดีนะครับ แล้วก็ทุบลงต่อนะตอนนี้ก็จะเป็น sideway อยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขา breakout ขึ้นไปนะครับเขา breakout ขึ้นไปได้นะครับอ่าแบบนี้ break high นะครับอ่าเงื่อนไขเราคือ break high นี้ รอย่อนะครับ buy ต่อไปนะครับ buy ต่อไปที่สองศูนย์หนึ่งหกแล้วก็สองศูนย์สองเจ็ดต่อไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาได้เนี่ยจริงๆโซนพวกนี้ผมรออยู่นะครับ ถ้าเขามาถึงนะครับ ถ้าเขามาถึงนะ ถ้าเรา buy จากตรงนี้ขึ้นไป ทะลุตรงนี้ก็ buy ขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าใคร buy ไม่ทันนะครับ ไปรอตามโซนก็ได้นะฮะรอการฟอร์มตัวในโซนนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มอ่าอาจจะทุบลงก็ได้นะครับสองโซนนะที่รอไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า breakout ขึ้นไปก็ follow buy ขึ้นไปตามนี้เลยนะครับ ทะลุโซนนี้ได้นะครับ buy ต่อ เส้นพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าผมตีใหม่เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเส้นเดิมไปเลย ก็ตามนี้นะครับสำหรับแผนขึ้นเนาะอ่าขึ้นมาแล้วรอ confirm ในโซนนะครับ ไปตีโซนตามก็ได้ ก็สำหรับแผน sell นะครับสำหรับแผน sell ก็เป้าหมายด้านล่างนะครับ เป้าหมายด้านล่างก็คือ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ถ้าในกรณีกราฟราคาเขา break low นี้ลงมานะครับ อ่าจะเบรกก็ให้มัน break low นี้ไปเลยดีกว่านะครับ ขอเส้นปะนี้ออก อ่าถ้าถ้าจะเบรกนะ ให้เขา break low นี้ไปเลยนะครับ break low นี้ แล้วเราหาจังหวะ เข้า sell นะครับ มาที่ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ เป้าต่อไปก็คือ หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ ตามนี้ เป้าลงนะครับ แล้วก็เป้าขึ้น ก็แผนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันศุกร์นะฮะเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เทรดด้วยนะครับ วันนี้เนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเทรดเนี่ยก็ ดูโซน ดูการ confirm ให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ไลน์ Open Chat เนาะ อัปเดตแบบเมื่อวานเลยนะครับ ถ้าผมมีโซนมี setup นะ อันนี้ยังไม่รับรองว่าผมจะได้อัปเดตหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยถ้ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ สามารถ add เข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้าร่วมฟรีเนาะ หลังจากเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ให้ดูประกาศก่อนนะครับ ผมมีประกาศไว้ด้านบนนะฮะคลิกดูรายละเอียด เรื่องของ คอร์สเรียนนะครับ อ่าผมจะเปิดรับเดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ ยังไงก็มาอ่านรายละเอียดดูนะครับ แล้วก็ผมทิ้งข้อมูลไว้ในโน้ตกลุ่มนะครับ ในโน้ตกลุ่มเนี่ยก็จะมี รายการเกี่ยวกับกลุ่ม Signal นะฮะของทีมงาน แล้วก็จะมีคอร์ส basic ที่จะเปิดรับเดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีคอร์ส Advanced นะครับ คอร์ส Advanced นะฮะก็จะมีการอัปเดตราคาใหม่ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ยังไงก็มาอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ